พี่อยู่ไหน เออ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 เจ็บ
เฮ้ย
คนแน่เลยเนี่ยยิงเนี่ย
ใคร ใครทำฟ้าเจ็บ บอกพี่มา ใครทำฟ้าเจ็บ ฮะ
พูดไปแล้วคนเฉย
ไอ้นี่ใช่ไหมฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านนะครับวันนี้มาพบกับผมพี่หมู Pigbrother กันอีกแล้ว วันนี้เราอยู่ในเกม Freefire นะครับ สำหรับวันนี้เราจะไปเกรียนคนในเกม Freefire กันเรามาอยู่ในตัวละครหนุ่มหล่อ มาดเข้ม แน่ ดูการเต้นลีลาท่าเต้นกันซะก่อนในเมื่อเราอยู่กับหนุ่มหล่อขนาดนี้นี่จิบสปอนเซอร์แก้เขินจะไปหาสาวๆมาจีบกันดีกว่าโอ้โห โอเคไงฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้หมูด้วย นายนายชื่ออะไรอ่ะ
อะไรนะพี่
นายชื่ออะไร
เนี่ย
ผมผมชื่อปอนครับ
แล้วแล้วนายอยู่จังหวัดอะไรอ่ะปอน
จังหวัดตราดครับ
ตากเหรอ
ตราดพี่
ตาดตาด
ตลออดอครับ
อ๋อ เมื่อเมื่อเมื่อเช้าเราก็ไปมา ไม่ถามเลยเหรอ <laughs> นายชื่ออะไรอ่ะชื่อในเกมอ่ะมอลายโยมอ่ะมอลายโยมคืออะไรหรอ
มันเหมือนพระสาม สามคน
อะไรนะไม่ค่อยได้ยินเลยนายพูดดังๆหน่อยได้ไหมอ่ะ
เหมือนเหมือนพระถามคนนะพี่มองอะไรโย
พระ พระถามคน <laughs> พระพระจะถามคนทำไมอ่ะพระพระพร้อมเดี่ยวเหรอ
ชื่อชื่อมันเฟี้ยวพี่
พระอยากเดี่ยวอ่ะ <laughs> มอลายโยมแล้วปอเรียนอยู่ไหมเนี่ย
เอาละครับ
เรียนจบแล้วเหรอ
ยังครับพี่ผมขี้เกียจเรียน
พี่เรียนเรียนเดี๋ยวก่อนไปเฮ้ยมีคนมา ยิงแม่งเลยยิงแม่งเลย ยิงแม่งเลย เธออีกคนชื่ออะไรหรอ
ชื่อฟ้าค่ะ
แล้วฟ้าชื่อในเกมชื่ออะไรอ่านว่าอะไรหรอ
<laughs> อ่านเอาเลย
<laughs> เราอ่านว่าสโลใช่ป่ะ
ก็แสดงว่าอ่านถูกไง
อ่านถูกเหรออ่านถูกด้วยเหรอเนี่ย เฮ้ยมีคนมา
เผื่อไว้แหละสองที
มีคนมาหลังบ้าน
ครับ
นายนาย
แต่
ไหนอ่ะ
สวย มันแตกแล้วฟ้า
เฮ้
คนคนนายคนคน
พี่รีบกระโดดลงมาจะตาย
ฟ้าอยู่จังหวัดอะไรหรอ
ยิงลมคม อยู่ศรีเกษ
ศรีเกษเรียน
ตอนนี้อยู่ปทุม
อยู่ปทุมเหรอ
ใช่ ทำไมมีสามคนอีกแล้ว
นั่นสิตอนนี้ที่หนึ่งนะ
จะได้หรือเปล่าพี่
โธ่ เชื่อมั่นในตัวปอนกับฟ้าวิคนคน
เล่นมันพี่เล่นมัน
มีแต่อีพกมีแต่อีพก
อยู่ไหนอะพี่
อยู่นู่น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 วิ่งไปนู่นแล้วขึ้นเขาไปแล้วขึ้นเขาไปแล้ว ขึ้นเขาไปทางแททิศเหนือ
แทบทิศเหนือ
ไปแล้วมันไปไกลแล้ว
นี่ก็ชอบเหมือนกันนะ เอ็ม แปด อ่ะ แต่ หมดละยังไม่ได้สุ่มเลย ไม่ค่อยได้เล่น
โอ้ย
เราก็ชอบเหมือนกันนะ
เอ็ม แปด เหรอ
ชอบฟ้า
อ้าว
<laughs> เฮ้ยยังไม่เจอปืนจริงดี
แปด
มีแต่ปืนพก
เป็นปืนกระบอกแรกที่ไปสุ่มได้ถาวร ตั้งแต่เล่นมา
น่าสงสาร
เฮ้ยคนคน
สุ่ม
ปอนปอน
เอาเลยครับเอาเลย
กระสุนหมดปอน
ที่ไหน เออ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 เจ็บ
เฮ้ย
คนแน่เลยเนี่ยยิงเนี่ย
ใคร ใครทำฟ้าเจ็บ บอกพี่มา ใครทำฟ้าเจ็บ ฮะ
พูดแล้วก็เฉย
ไอ้นี่ใช่ไหม หืม มันใช่ไหม
ไอ้ตรง มันเนี่ย
มันใช่ไหม
มัน มัน ไป
มันมาบนเร็ว
ทำไมเก็บหมวกสามไม่ได้อะ
เสียงขำอ่ะโคตรเท่
เฮ้ยคนคน
เอาผมอยู่นี่
นี่นี่ ยิงแตกหมดอะ
แต่ยัง
แตกแล้ว
แตกยัง แตกแล้ว
มีกระสุนไหมขอกระสุนหน่อย
เอากระสุนไฟฟ้า
ไปแล้วไปแล้ว กระสุน เอส เอ็ม จี
เอส เอ็ม จี แล้วฟ้ามีแฟนยังอ่ะ
จะบอกว่าได้นะไหม
อะไรนะ
บอกว่ายังไม่เชื่อไหม
ถ้าบอกว่ายังจะเชื่อไหมเหรอ เชื่อดิทำไมจะไม่เชื่อล่ะ ก็ต้องเชื่อดิใช่ไหม
<laughs>
<laughs> ทำไมฟ้าหัวเราะแบบนั้นล่ะ
ไม่มีแบบไม่มีใครมาช่วยข้าเลยอะ คิวเบื่อแล้วเนี่ย
นี่พี่คิวไปสิบสองคิวแล้วเนี่ย แล้วฟ้าชอบกินอะไรหรอ
ฮะ
ฟ้าชอบกินอะไร
ยังไงอ่ะ
ยังไงอ่ะกินอ่ะกินข้าวอะไรอ่ะชอบกินข้าวอะไร
เอาแบบไหนเอาแบบกินจริงจังหรือแบบลดหุ่น กินมันก็กินได้หมดอะ
กินได้หมดเหรอ
ได้ไป
รู้ไหมพี่ชอบกินข้าวกับอะไร
ทำอะไร
ชอบกินข้าวกับฟ้าไง
อืม
<laughs>
ถ้ามันหยุดถ้าเล่นตอนเช้านะผมหากากให้นะ
ถ้างั้นคือไม่ได้เดี๋ยวแม่ด่าใช่ไหม
โอ้โหก็เลยต้องกั้นขำเหรอ เอ้ยคน
น้องน้อง ไม่ใช่ลูกหรอก
ใช่เนาะ
เมื่อกี้อ่ะ
แล้วฟ้าอยู่
เมื่อกี้ฟ้ามาลาดเราอ่ะ จริงเรายิง
ฟ้าอายุเท่าไหร่อ่ะ
เรายิงเกือบตายแล้ว
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดเหรอ
สิบเจ็ดเหรอ
อุ้ยใกล้ๆเราเลยเราสิบแปด
เสียงเหมือนเสียงเหมือนอายุสามสิบใช่ไหม
เสียงเหมือนเสียงเหมือนอายุสามสิบใช่ไหม
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ย เสียงเราขนาดนั้นเลยเหรอปอน
ครับ
เสียงเราเหมือนสามสิบเหรอ
เหมือนอยู่ครับ
เหมือนอยู่ ไอปอน
เศร้านะ
เฮ้ยปอนโดนยิงเหรอ พี่กำลังไปช่วย
ผมโดน
เฮ้ยมันยิง มันยิงมันยิงมันยิง เดี๋ยวพี่
ตรงไหนไม่รู้
เก็บเสียงเหรอ
นี่ทางทางนี้ทางนี้เก็บเสียงเก็บเสียงหลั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 งอะไรไม่รู้หลังอะไรไม่รู้
ใช่
มันคือหลังอะไรไม่รู้ เฮ้ยมันเจ็บมันเจ็บมากมันเจ็บมากมันเจ็บมาก มันเจ็บมาก
ไหนอะ
นี่มันอยู่หลังนี่มันอยู่หลังนี้
หลังรถเหรอหรือหลังต้นไม้
อู้อู้เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก พี่เจ็บมาก
อ๋อผมเห็นละละ
อ๋อ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ จัดการมัน จัดการมัน
มียาไหมใครมี
จัดการมัน เราสอนสามเลยเหรอเฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิด ระเบิด โอ้ย สู้ๆนะเป็นกำลังใจให้อยู่
มันอยู่ที่เดิมแล้วหนีไปแล้ว
ที่เดิมที่เดิมตั้งไงเห็นแขนมันไหม เห็นแขนมันไหม
เห็นเห็น
นั่นแหละนั่นแหละยิงแขนมันเลยมันจะได้ไม่มีแขนมายิงปืนใส่เราไง หุยหุยหุย เย้ เหลือสี่คนเอ้ยเหลือสองคนเท่านั้น พี่ส่งใจไปให้แล้ว
มีกดไลค์ให้ด้วยดิ
กดไลค์ให้ด้วยได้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  กดไลค์ให้แล้วพี่ให้ไลค์ไปแล้วอ่ะ เมื่อไหร่ฟ้าจะให้ใจพี่บ้างอ่ะ
อืมแบบนี้ก็ได้อะ
เฮ้ยในบ้าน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 ข้างหน้าฟ้า ในบ้านข้างหน้าฟ้า ข้างหลังฟ้าแล้ว
เอาเลย
ไหน
ทางทางทางบ้านบ้านเดียวบ้านเดียวบ้านเดียวไม่ใช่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 สายสายมือสายมือ สายมือบ้านไกลๆอ่ะสายสายอีกสายอีก สายอีก
อืม
สายอีกสายอีก ไม่ใช่ไม่ใช่ สายสาย <laughs> นั่นแหละนั่นแหละทางทางทางที่ปอนวิ่งไปอ่ะบ้านที่ปอนวิ่งไปอ่ะ
อ๋อ
เออเออนั่นละนั่นละนั่นละ
ฟ้ามาอยู่นี่ข้างหน้า
บ้านนั่นแหละ
อันนี้เหรอ
นั่นแหละมันออกมาแล้วมันออกมาแล้วมันออกมาแล้ว ลุมมันลุมมัน ระวังระวังระวัง
ตัวนี้เล่นเป็นตัวนี้เล่น
ระวัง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 
อยู่ไหนอะ
มาอยู่ในนั้นแหละ
นอกรั้ว
นอกรั้วแต่ว่าไม่นอกใจนั่นไงมันออกมาแล้วมันออกมาแล้ว เย้ ที่หนึ่ง ที่หนึ่งแบบไม่ต้องเล่น โอเคแล้วก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการมาเกรียนจีบสาวในวันนี้นะครับพี่บูก็เขินๆนะ คือแบบ จะจีบมากก็ไม่ได้ กลัวโดนตบ โอเคสำหรับใครชอบคลิปนี้ฝากไลค์ฝากแชร์ติดตามเป็นกำลังใจให้พี่หมูด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก่อนนอนอย่าลืมแปรงฟันนะครับบ๊ายบาย